เดี๋ยวหนูขออนุญาตเอ่อหนูไม่ได้อยู่บนเวทีกับ คุณครูลอยนะคะ มานานมากๆ แล้วหนูก็ไม่มีโอกาสได้เจอกันเลยนะคะอ๋อเออนี่วันนี้หนูขออนุญาตเรียนเชิญ คุณครูลอยมาพูดคุยกันสักเล็กน้อยนะคะให้หายคิดถึงเสียงปรบมือให้ครูลอยจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณครูไม่เจอกันนานมาก
สวัสดีลูก โอ้โห
ไม่จ้างหนูไปมั่งเหรอคะครู
ก็ดูคิวเยอะขนาดนี้ครูก็หาโอกาสจะจ้างจะไม่มีโอกาสเพราะว่าไว้ให้มีโอกาสเดี๋ยวจะจ้าง
ค่ะ โอ้ ยินดีมากค่ะครูจ้างหนูไปได้เลยครูสบายดีไหมคะ
สบายดีลูกสบายดีก็ดีใจกับ
สบายดี ค่ะ
หลานต้นข้าวนะครับเจอตั้งแต่ หกขวบประกวดร้องเพลงงานสะพานประกวดร้องเพลงหลายๆเวที
ไม่เคยชนะเลยค่ะครู
ไม่เคยชนะนี่นี่บอกตรงๆครับ
จริงๆค่ะหนูประกวดไม่เคยชนะได้ที่หนึ่งเลย
ไม่เคยชนะสักเวที
เคย ได้มากสุดคือที่สองงานเดียวเลยแล้วไม่เคยได้อีกเลยค่ะ
จริงๆครับ ครับ ก็พยายามให้กำลังใจน้องว่าฝึกฝนเยอะๆร้องเพลงเยอะๆฟังเพลงเยอะๆนะครับแล้ว สิ่งที่เราใฝ่ฝันก็จะเป็นจริงทุกวันนี้เป็นจริงแล้วชื่นใจและดีใจด้วยดีใจกับย่านีด้วยย่านีนี่
ค่ะ
ทุลักทุเลพาหลานขับรถมอเตอร์ไซค์มืดก็มืดเปี่ยวก็เปี่ยวผมเนี่ยรับงานร้องเพลงบางทีก็ไม่มีค่าตัว
ค่ะ
พระน้องต้นข้าว่
ใช เมื่อก่อนหนูไม่ไม่ไม่เอาค่าตัวค่ะแบบว่าแล้วแต่เจ้าภาพจะให้เพราะว่าเราก็ยังแบบเป็นนักร้องที่เป็นนักร้องเปิดหมวกอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ ไปหาติ๊บเอา ใช่
คุณลอยเล่าให้พ่อแม่แฟนเพลงเราฟังหน่อยค่ะว่าตอนนั้นเป็นยังไงหนูจำภาพไม่ค่อยได้
<laughs> จริงๆแล้วนะครับ การสู้ชีวิตของน้องต้นข้าวกับย่านีนะครับยอมรับจริงๆว่าสู้ชีวิตจริงๆนะครับผมไปเจอหลายๆที่ไปเปิดหมวกอยู่ข้างสะพานข้ามแม่น้ำแคว
ใช่ค่ะ
นะครับตรงเวลานักท่องเที่ยวมาเที่ยวก็ร้องเพลงยืนร้องเพลงตากแดดตัวดำเมี่ยมโดยเฉพาะย่านีเนี่ย
ตัวดำ
<laughs> ดำอยู่แล้ว
ทุกวันนี้ยังดำอยู่ค่ะ
<laughs> ขาวอย่างเดียวคือฟันฮะ
อุ้ย อันนี้อาจจะจริงค่ะ
ก็คือจริงๆเรื่องจริงเราก็เห็น อนาคตผม
มาอีกแล้ว
<laughs> มานี่เพื่อนย่านีเขา
รู้จักกันไหมคะรู้จักกัน
ครับ เออ
ตอนต้นข้าวตอนต้นข้าวยังไม่ดังก็อย่างเงี้ย
ลากลากลากขึ้นเสียง ลากลากขึ้นเสียง
มันก็ไม่ใช่ท่าทางอย่างเงี้ยค่ะ
ข้าว ได้เวลาร้องเพลง
ค่ะ
โอเคนะครับก็
มาแค่นี้เหรอคะ
ครับก็ไปหลายๆงานนะครับบางทีก็หานักร้องก็มีค่าตัวบ้างบางทีก็ ต้นข้าวครูไม่มีค่าตัวว่ะไปหาติ๊บเอาได้ครับครูไป
ยินดีเลยค่ะ
ไปนะครับด้วยความมุมานะด้วยความ
ใช่แค่ขอให้หนูได้ขึ้นเวทีค่ะ
ที่ ใช่ครับก็
ในตอนนั้น
จน วันแล้ววันเล่าวันนั้นก็มาถึงจนถึงวันนี้ทำให้น้องต้นข้าวมายืนอยู่ตรงนี้เพราะใครรู้ไหมครับ เพราะพ่อพ่อแม่แม่มิตรรัก เอฟ ซี ทุกคนนี่เองครับปรบมือให้กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนด้วยครับถ้าไม่มีพวกท่านเนี่ยน้องต้นข้าวจะไม่มีโอกาสมายืนอยู่จุดนี้แน่นอนผมเชื่อได้เลยถึงวันนี้น้องต้นข้าวจะยังไม่มีผลงานเป็นของตัวเองนะครับแต่อนาคตข้างหน้า นะครับฝากด้วยนะครับสนับสนุนลูกหลานนะครับที่จุดฝันด้วยตัวเองนะครับ จนถึงวันนี้ผมปลื้มและดีใจกับน้องต้นข้าวขอให้ลูก นะครับขอให้น้องต้นข้าวนั้นสร้างชื่อเสียงสร้างผลงานเพลงให้กับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆที่รัก เอฟ ซี ทุกคนตลอดไปขอให้ดังๆตลอดไปเลยนะครับจากใจผู้ใหญ่ลอยความรู้สึกที่ดีของ ลูกหลานนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อีกนิดนึงครับกรรมการบอกว่าเก้าอี้ตอนนี้เหลือยี่สิบบาท
เสียงปรบมือค่ะ บอกว่า อ๋ออ้าวตอนแรกเท่าไหร่คะ
ห้าสิบ
โอ้โห
ถ้าท่านที่ซื้อห้าสิบกลัวน้อยหน้าลุกไปซื้อใหม่
<laughs> พลาดการตลาดมากเลยค่ะ
เอ่อก็ยี่สิบบาทถือว่าร่วมทำบุญเป็นราคาบุญราคาใจ
อ๋อค่ะ
นะครับราคาบุญราคาใจเอาละครับผมคงไม่รบกวนมากเดี๋ยวส่งมอบให้กับน้องต้นข้าวได้มอบเพลงเพราะๆให้กับพ่อพ่อแม่แม่
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกคนครับเพราะว่าสักข่าวน้องต้นข้าวเดินทางต่อนครนายก
ค่ะใช่มีงานต่อค่ะคุณครู
โอเคครับ
ตามไปดูไหมคะ
ไปสิ มีที่นั่งว่างแล้ว <laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะเสียงปรบมือให้คุณครูลอยหน่อยค่ะขอบคุณค่ะคุณครู
ครับสวัสดีครับ